สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องอิหล่า Channel สำหรับมื้อนี้นะคะก็บ่มีอีหยังหลาย เพราะว่า คนก็ถามมาหลายว่าเออ ให้อิหล่านี่รีวิวนั่นรีวิวนี่พอดีมื้อนี้น่ะฝนตกอากาศดี ก็เลยสิมารีวิวห้องให้เบิ่งนะคะ เพราะว่าคนบอกว่าให้อิหล่ารีวิวห้องให้เบิ่งหลายแฮงอยู่ใน TikTok น่ะอิหล่าก็เลยสิมารีวิวให้เบิ่งมื้อนี้ว่าห้องอิหล่ามีอีหยังแหน่นะคะอ่าและมื้อนี้นะบ่ต้องมาโฟกัสที่สิวนะคะ ตอนนี้หน้ายังบ่ดีเลยนะคะ ผู้ใดมีคลิปอิหยังดีๆก็ทักมาหาอิหล่าได้นะคะ ทาง Facebook หรือว่า ไอ จี ก็ได้นะคะ ตอนนี้หน้าอิหล่ายังบ่ดีเลยนะคะ แต่ว่าอยากมาอัดให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากทางขึ้นบันไดเลยนะคะ เพราะอิหล่าอยู่ชั้นสองนะคะ อยู่บ้านชั้นสองนะคะ เป็นบ้านไม้เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ขึ้นมาแรกๆก็สิเจอโซฟาเลยเป็นแบบนู่นนี่นั่นนั่นนั่นซี่เนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นมุมที่อิหล่าใส่ถ่ายคลิปที่เห็นใน TikTok กันนะคะ และอันนี้ก็สิเป็นพวกประมาณแบบว่าเออ ที่ไว้กระโปรงกระปอกระเป๋านะคะ อันนี้ก็เป็นแบบของขวัญวันเกิดที่น้องให้นะคะ เป็นลงเป็นรูป อันนี้เป็นน้องโบให้ ส่วนอันนี้เป็นน้องใครคะ อันนี้เป็นน้องแยมให้นะคะ นี่ค่ะ มันก็บ่ได้มุมนี้ก็บ่ได้สวยอีหยังหลายค่ะก็สิประมาณนี้แหละค่ะ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นพงเป็นพรมเนาะ เป็นพรมสีขาวนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาจาก Shopee ค่ะ ประมาณสี่ร้อยบาทกว่านี่แหละ แต่อันนี้ก็สั่งมาจากน่าจะปทุมธานีหรือเปล่าวะตัวนี้จำชื่อร้านไม่ได้ Shopee เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นผ้าม่านซื้ออยู่แถวบ้านค่ะ อันนี้แปดร้อยเทิงแบบว่ามีไม้มีคานมีหยังให้กับแปดร้อยค่ะ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะคะก็สิเป็นมุมทำงานนะคะ อันนี้ปิดไว้ก่อนนะคะเพราะสินค้านะคะ อันนี้ก็สิเป็นมุมทำงานพวกแบบมีบทมีหยังของอิหล่าสิแหมเออ นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ คนถามว่าอิหล่ามีวิกหลายแล้วก็มีวิกหลายส่ำใด มีวิกหลายส่ำใดกะมื้อนี้อิหล่ากะสิพาไปเบิ่งว่าอิหล่ามีหลายส่ำใดเนาะ คนถามมาหลาย <laughs> ไปเบิ่งจ้า นี่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นมุมไว้วิกอิหล่านะคะ นี่ค่ะ วิกอิหล่าก็บ่หลายดอกค่ะก็มีประมาณส่ำนี้ล่ะ <laughs> นี่ล่ะ อันนี้ก็สิเป็นแบบว่าอิหล่าตอนผมตรงนะคะ อันนี้เป็นแบบอิหล่าตอนเซ็กซี่แบบเป็นผมหยิกขึ้นมาจักหน่อย อันนี้ก็เป็นแบบผมสีทองสีเทานะคะ อันนี้เป็นแบบอันนี้เป็นผมแม่นะคะ อันนี้ อันนี้ก็สิเป็นพวกแบบผมแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่สั่งมาจาก Shopee ทั้งหมดนี้คือสั่งมาจาก Shopee เด้อพี่น้องเด้อ และต่อจากผมนะคะ อันนี้มุมนี้ก็ต่อมาเลยก็สิเป็นชุดอิหล่าหลายๆ หลากหลายที่แบบว่า เออที่เอามาถ่ายเห็นแต่ในคลิปนั่นแหละค่ะ อยู่ในคลิปก็ใส่ชุดพวกนี้แหละจ้าซ้ำๆกันไปค่ะ และนี่เป็นอีกมุมหนึ่งที่อิหล่ามักแฮงนะคะ ก็คือแบบว่าอยากเฮ็ดว่ามุมแบบธรรมชาติแบบจิบกาแฟแต่ก็บ่ได้จิบจักเทื่อดอกบ่ได้มักกินกาแฟนะคะพี่น้องค่ะก็แบบเอาไว้ถ่ายงงถ่ายงานพวกแบบว่ามีงานแบบสีว่าสีเขียวอิหยังธรรมชาติจังซี่แหมค่ะ อันนี้ก็สิจัดมุมไว้แบบนั่งสบายชิลๆเจ้าของ เวลาแบบผ่อนคลายจังซั่นจังซี่เนาะทางนี้จ้า ส่วนตู้นี่นะคะก็เป็นตู้ผ้านะคะซื้อมาจากโลตัสนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบเสื้อผ้าที่อิหล่าใส่เป็นแบบผู้ทรงผู้ชายนะคะสิบ่แม่นอิหล่านะคะ อันนี้เป็นไอนะคะไออภิรักษ์อย่างเดียวเลยนะคะ ไม่มีอิหล่านะคะ อ่าแล้วถัดมาจากมุมนี้นะคะก็สิเป็นแบบเออโต๊ะเครื่องปงเครื่องแป้งอิหล่านะคะนี่ค่ะก็สิมีส่ำนี้แหละค่ะบ่ได้อิหยังมากมายค่ะ แล้วก็ถัดมาอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นที่นอนของอิหล่านะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ที่นอนก็บ่ได้งงได้งามหรอกค่ะ เพราะว่านี่ก็ของใส่กันทันได้มีอิหยังครบอยู่ค่ะ เพราะว่าแบบช่วงนี้ก็แบบว่าเออบ่มีอิหยังมาใส่ทางนี้ก็เออเอาแบบอันที่มีมาเรียงมาเริงให้มันแบบสวยงามจักก่อนจั่งซี้แหม อันนี้ก็เทิงหัวบ่อนนอนก็สิมีเออประมาณแบบว่าทิชชงทิชชู่ก็บ่ต้องบอกดอกเนาะว่า เอาทิชชู่มาไว้อิหยังเทิงหัวนอน เพราะว่ารู้กันดีนะคะ <laughs> อืมอันนี้ก็สิเป็นตุ๊กตาอิหล่านะคะชื่อว่าน้องถุงเงินนะคะอื้อคันแข้วสั่งโตนี่นะแฟนเก่าอิหล่าซื้อให้ก็เลยสั่งนี่อัดเอาซะบ่แต่ว่าอันนี้นะตัวนี้นะคะ น้องตูบนะคะ ตัวนี้ก็คืออิหล่าซื้อมาแต่งานอยู่นะคะ ตัวละร้อยเลิศแฮงนะคะน่ารักมาก
อ่า เป็นจั่งใดแล้ว พี่น้องคะนี่แค่ส่วนย่อยนะคะ แบบแค่จิ๊บจ้อยนะคะ ที่อิหล่ามารีวิวให้เบิ่งนี่ ยังเหลืออีกหลายมุมยังเหลืออีกแบบหลายหม่องเลยที่อิหล่าไปถ่ายนะคะ แต่ว่าในเฮือนนี่เด้แต่ว่าแบบอันนี้ก็มาแบบเออรีวิวส่วนหนึ่งในเทิงเฮือนของอิหล่าจั่งซี้แหมค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลายพี่น้อง เนี่ยเฮาก็เป็นดึกๆดื่นๆแบบฝนตกอารมณ์ดีก็อยากมาพูดคุยกันทาง YouTube บ้าง แบบมาอัดโคดทำโคงทำคลิปทาง YouTube บ้างบ่รู้ว่าสิถูกใจบ่นั่นแหม อืมหั้นล่ะ <coughs> โอ๊ยตาย สมัครน้ำลาย สำหรับผู้ใดนะคะ ที่อยากให้อิหล่าเฮ็ดคลิปอิหยังแบบอยากรู้ชีวิตอิหยังอิหล่าแบบล้วงลึกล้วงลึกจั่งซี้ก็เม้นไว้เลยค่ะ เพราะว่าทาง TikTok น่ะเราคุยกันบ่ได้หลายนะคะ เพราะว่ามันอัดได้สูงสุดน่ะแค่ สาม นาทีนะคะเราก็มาคุยกันแล้วก็อัดวิดีโอเนี่ยทางไอ้หยังเกาะทาง YouTube เลย ถ้าผู้ใดอยากให้อิหล่าเฮ็ดคลิปหลายๆนะคะ กด Subscribe Subscribe อิหยังนั่นน่ะ กด Subscribe อิหยังนี่ กดติดตาม YouTube อิหล่าหลายๆเด้อจ้า เดี๋ยวอิหล่าสิมาแบบ เออ แบบอัดวิดีโอแบบล้วงลับชีวิตอิหล่าให้ฟังนะคะว่าเฮ็ดอิหยังแต่ละมื้อแหน่นะคะ ให้ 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 กันซีน แต่ว่าตอนนี้นะคะ มันก็ดึกแล้วเด้อพี่น้อง ตอนนี้อิหล่าก็อยากนอนแล้ว <gasps> เอ๊ยตอแหลบ่ตอแหลแรงช่วงนี้ก็อิหล่าก็ขอตัวแบบว่า ไปอาบน้ำ sleep ก่อนเด้อจ้า เพราะว่าตอนนี้ง่วงแรงนะคะ อืมบ่รู้สิเฮ็ดคลิปอิหยังดีไง ผู้ใดอยากให้เฮ็ดคลิปอิหยังก็เม้นมาเด้อค่ะ สำหรับคืนนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Oh my god.